เอางี้บางทีคนไทยอาจจะ <coughs> ยังงงว่าผมทำอะไรมา แต่ว่านี่คือโชว์4ภาคนะครับ มีภาคเหนือเป็นภาคแรกที่ผมขับ ฟอร์มูล่าวันมานะครับ วันนี้แข่งด้วยนะครับ เอาใจช่วยแม็กซ์เวอร์สตัปเปนของผมด้วยนะครับ ครับ ครับผมจบภาคเหนือไปเนี่ยแล้วก็มาภาคอีสานครับผมเป็นเพลงที่เอาจริงคือเป็นเพลงใหม่ของเป็นเพลงอีสานเพลงใหม่นะแล้วผมชอบมากเพลงปลายฟ้าหรือว่าร้องยากมากๆครับ คือสุดยอดคือผมชอบเพลงนี้มากก็เลยเอาเพลงนี้มาว่าเฮ้ยเราจะทำยังไงดีว่าให้มันแบบให้มันเข้ากับเพลงที่เหลือที่เราเอามา ซึ่งเพราะว่าเป็นเพลงเร็วหมดเลยนะเราก็ต้องโอเคก็ต้องเอา acting ช่วยแล้วกัน ก็เลยอัญเชิญร่างทัพฟ้า EPC ออกมา อัญเชิญร่างทัพฟ้า EPC ออกมาเฮ้ยแม่ห้องสอนที่ภาคไหนนะผมลืมแล้ว โอเคโอเคขอโทษก็จำไม่ได้อ่ะ รู้วิชาสังคมเป็นวิชาแรกเนี่ยคือเอางี้ไม่ได้อยากจะโอ้อวดตัวเอง แต่ว่าตอนเด็กเนี่ยตอนเด็กคือผมวันนี้พ่อกับแม่มาด้วย เดี๋ยวให้แม่ confirm เลยว่าจริงไหมคือผมมาได้ใบ cert ทุกปี เอางี้พอคือเราอ่ะเป็นเด็กที่เรียนเก่งอ่ะเรียนเก่งเลย ได้เกรด4มาโดยตลอด แต่วิชาแรกที่ได้ 3.5 เนี่ยคือสังคมจำได้ครั้งแรกร้องไห้ เดี๋ยว inter fan ผมได้เข้าใจหรือเปล่าเนี่ยไม่เข้าใจ Actually, I'm a intelligence kid, right? I always get A all the subjects when I was young, not when I was studying the medicine, okay? Medicine is so hard. I can get the A or I can't. Okay. Ah, yeah. But the วิชาสังคมภาษาอังกฤษเลยนะ social อะไรอ่ะ วิชาอะไรอ่ะ เออ the <laughs> okay, the social subject, this is the first one that I got the B plus, and I cry so much.
But right now, if I get a B plus, oh, I'm really good. ครับ นี่เราอยู่ภาคไหนแล้วนะ อีสาน คุณก็ชวนผมกลับไปเหนือแล้วผมเหนือจบที่เหนือแล้วลงมา อีสานอีสานเสร็จปุ๊บผมก็ มาภาคใต้ขอบคุณครับ มาชวนน้องล่องใต้เป็นพี่บ้าวพี่บ้าว เป็นพี่บ้าวพาหนองเศร้า ถูกไหมอ่ะ ถูกที่คนใต้หรือเปล่าที่พูด ฮะ ใช่ ขอดูบัตรประชาชนหน่อย พาหนองเศร้า มาแหล่งไม่ใช่หล่องตะแหล่งแปลว่าพูด แล้วเที่ยว ล่องก็คือล่องนั่นแหละถูกไหมพาหนองเศร้ามาหล่องใต้ ไม่รู้สำเนียงไม่ประหลาดมากเลย อ่ะพอภาคใต้จบ มาเข้าสู่เมืองกรุงนะครับก็เป็นเพลงของพี่ก้อจักรพันธ์เพลงโอ้โหเป็นตำนานเป็น legend นะครับเป็นเพลงที่ผมก็ชอบมากแล้วก็คุณพ่อคุณแม่ชอบฟังตอนเด็กใช่ไหมครับ ผมถามพ่อกับแม่ครับ โอ้โหตอบใช่ทันทีเลย โอเค ครับอ๋อแล้วก็มี ระนาดเอกรางนี้ครับผมเอามาจากบ้านนะครับเอามาจากบ้าน คนที่มาวันแรกไม่ต้องปรบมือให้ผมก็ได้ครับ ขอบคุณมากครับปรบมือให้มาขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ คือระนาดรางเนี้ยผม ดูผมเรียนมาตั้งแต่เด็กเพราะว่าดูผมโรงแล้วก็ขอคุณพ่อซื้อระนาดเรียนไปแล้วก็หยุดเรียนไป เพราะว่าเนี่ยแหละครับก็ต้องเรียนหนังสือเตรียมสอบหมอแล้วก็เรียนหมอแล้วก็ไม่ได้ตีอีกเลยเก็บไว้ที่บ้านแล้วก็เอาเพิ่งรางเนี้ยเพิ่งซ่อมเมื่ออาทิตย์ที่แล้วแล้วก็มาเอาขึ้นคอน ใช่แล้วครับก็อยากให้แบบมี เขาเรียกว่าอะไรอ่ะมีโซกับเครื่องดนตรีที่เราเล่นอะไรเงี้ยเราจะได้เล่นด้วยแบบเฮ้ยเครื่องดนตรีชิ้นนี้เราผูกพันก็เลยเอาขึ้นไปที่คอนด้วย ครับ อ๋อแล้วก็มีอีกเรื่องหนึ่งคือ เมื่อวานผมพลาดมากผมพลาดกับโชว์นี้มากพลาดสุดๆเลยคือ ผมเต้น เดี๋ยวไม่เห็นภาพ อันนี้นะหลังจากไอ้ควงสว่านเสร็จปุ๊บ ผมก็มาปุ๊บปุ๊บแล้วก็โยนปุ๊บ คือในใจผมอะแผนว่า ผมกะจะแจก แฟนคลับแบบโยนฟู่ แบบโยนหายถึงอะแบบวันเมื่อวานฝั่งนู้น วันนี้ผมจะโยนฝั่งนี้ แต่เมื่อวานไปโดนตากล้อง โดนตากล้องนี่ไงดอกกุหลาบมันอยู่ที่ตากล้องเลยน่ะ วันนี้ผมก็เลยจะมาแจกครับ กฎก็คือ ผมขออนุญาตทีมงานมาเรียบร้อยแล้วเพราะว่า เป็นดอกไม้ปลอมไม่มีไม่เป็นแล้วก็เบามากเนี่ยจิ้มหัวผมไม่เป็นไรเลย เอาเลือดบอกว่า คือปลอดภัยโยนได้ผมเลือกวิธีที่จะโยนแต่ว่าเลือกฝั่ง ผมจะทดสอบพวกคุณว่าคือผมก็ไม่รู้แล้วผมจะโยนฝั่งไหนมันมีแค่ดอกเดียว ไม่ได้ดอกนั้น พี่ตากล้องเขาแบบว่า in love ไปแล้ว ผมจะวัดจากเสียงกรี๊ดพวกคุณฝั่งไหนกรี๊ดดังกว่าผมจะโยนฝั่งนั้น ต้องขออภัยข้างบนด้วยนะครับ ผมไม่สามารถจริงๆครับ ไว้ถ้าเรามีโอกาสได้เจอกัน ข้างบนถือซะว่านี่คือสิ่งเดียวที่ตอนนี้ผมจะมอบให้คุณได้ เชิญถ่ายรูปให้สะสมใจเลยครับ โอเคกลับมาอยู่กับพวกคุณต่อ ผมจะเริ่มจากฝั่งนี้ก่อน เอาเสียง1 2 3ให้กรี๊ดไม่ได้โยน ให้เสียง แข่งกันใครเสียงดังกว่าผมโยนฝั่งนั้นแล้วผมมีกรรมการแต่เพียงผู้เดียวผมไม่ไปแอบ แล้วผมนี่ผมยืนกลางมากผมยืนตรงกลางผมไม่เบี้ยวด้วย แล้วก็หูผมสองข้างเท่ากันตรวจมาเรียบร้อยแล้ว หยุด หยุด โอเค ผมจำได้แล้ว ผมจำได้แล้วนะ คือชัดเจนมากว่าข้างหลังไม่กินเลย ข้างหลังคือไม่เอาแล้วไม่เอาแล้ว ไม่เป็นไรเข้าใจ ครับไม่อยากนี้ ข้างหลังไม่ต้องยิ้มแล้ว เข้าใจว่าข้างหลังหยุดยิ้ม ผมยิ่งคุณกรี๊ดแค่นี้ผมอาจจะไม่พอ ฝั่งนี้พอไหม หนึ่งสองสาม ฝั่งนี้ชนะ จริงๆ เอานะ ผมโยนหันหลังดีกว่า หนึ่งสอง โอ้ ผู้โชคดี ชื่ออะไรครับ อะไรนะครับ อัน ยินดีด้วยนะครับคุณได้ดอก โอเค ผมรู้เลยต่อไปฝั่งนี้ไม่กรี๊ดให้ผมละ โอ้ โอ้นะโอ้นะ โอ้นะ จะได้ ลิ้มรสชาติว่าอโมเชนรู้สึกยังไง ล้อเล่นล้อเล่นรักกันรักกันรักครับรักกัน ครับ โอเค หมดแต่เพียงเท่านี้สำหรับความฝันของผมที่จะได้แจกดอกกุหลาบให้ทุกคน ไม่ทุกคนนะคนเดียวเลยเนี่ย โอเคครับไว้เดี๋ยว ไปชมฝันต่อไปกันเลยนะครับ